الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا الرسول العظيم وعلى آله وأصحابه ومن تبع إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักยิ่งทั้งหลาย ก่อนอื่นอาณาขอตักเตือนตัวอาณาเองและท่านทั้งหลายให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ละเว้นและห่างไกลในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้ามท่านพี่น้องผู้มีศรัทธามั่นในอีหม่านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักยิ่งทั้งหลายครับการที่เรานั้นเป็นผู้ที่มุ่งมั่นแสวงหาหนทางในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าและเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าในขณะที่เรานั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลานาทีทองในวันนี้ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวินาทีที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เรานั้นได้รับการแสวงหาและได้บุญกุศลอย่างมหาศาลอย่างเทียบเทียมกับเดือนอื่นๆไม่ได้เพราะเวลาไหนช่วงเวลาไหนในการใช้ชีวิตของเราจะมีความประเสริฐเท่ากับวันเวลาที่เราอยู่นั้นในเดือนรอมฎอนนั้นไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นจึงขอย้ำตัวผู้พูดเองและท่านทั้งหลายผู้มีความศรัทธาและอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าในช่วงเวลาที่เรานั้นได้ประกอบอามัลอิบาดะห์คุณงามความดีในเดือนรอมฎอนตั้งแต่ภาคต้นที่ผ่านมาจนถึงกลางเดือนแล้วเรานั้นได้มีการสำรวจทบทวนตัวเราแล้วหรือยังว่าเรานั้นได้วางเป้าหมายในการที่จะรับและต้องการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเราได้ดำเนินการและทำไปแล้วไปได้แล้วกี่อย่าง การที่เราจะกำหนดตัวของเราเองให้เรานั้นได้อยู่ในกรอบของครรลองแห่งศาสนานั้น มันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องมีการตระเตรียม จะต้องมีความเพียบพร้อม จะต้องมีการศึกษาหาความรู้ และหมั่นที่จะอยู่กับกลุ่มคนที่อยู่ในความเมตตาด้วยการตักเตือนซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นท่านนบีของเราได้ให้แนวทางและได้บอกสิ่งที่อันน่าชื่นชมไว้หลายอย่างอย่างเช่น อินนาฟีลญันนะติบาบันยุกอละฮุรอยาน ยัดคุลูมินฮุสยาอิมูเยาบัลกิยามะห์ ลายัดคุลูฟีอาฮะดุมฆอยรุฮุม บอกว่าแท้จริงแล้วสวนสวรรค์ที่ประตูหนึ่งที่ชื่อว่าประตูอรอยาน ในวันกิยามะห์นั้นผู้ที่จะได้มีสิทธิ์เข้าประตูนั้นได้เฉพาะผู้ที่ทำการถือศีลอด ผู้ที่ถือศีลอดด้วยความศรัทธาและความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะไม่มีคนอื่นๆนอกจากพวกเขาที่จะไม่มีสิทธิ์เข้าสู่ประตูนี้เมื่อถึงวันนั้น เพราะฉะนั้นการดำรงไว้ซึ่งการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น เป็นกิจวัตรและให้ความสำคัญให้เรานั้นได้มีโอกาสตระเตรียม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตรียมประตูสำหรับผู้ที่ถือศีลอดไว้เป็นเฉพาะเจาะจงไว้ ดังนั้นก็จะเป็นโอกาสที่เราและท่านทั้งหลายนั้นที่จะมีสิทธิ์เข้าสู่ประตูนั้นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ขอเพียงแต่ว่าเรานั้นจะต้องรักษาศรัทธาอีหม่านของเรา เรานั้นจะต้องใช้ชีวิตจนกว่าชีวิตของเรานั้นจะออกจากร่างด้วยกับความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เรานั้นจะต้องมีการรักษาข้อห้ามและรักษาการดำรงไว้ซึ่งการถือศีลอด และให้เรานั้นอยู่ในร่องรอยของความบริสุทธิ์ใจ และความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องขจัดอารมณ์ที่โกรธกริ้วของเรา การพูดจาที่โกหก โกหก การพูดจาที่มีแต่เรื่องเหลวไหล มีแต่เรื่องไร้สาระ เพราะว่าการที่เราจะพูดจาในสิ่งที่ไร้สาระแล้ว แล้วถ้าเกิดการไร้สาระนั้นจะเป็นการนินทาผู้อื่น ก็จะทำให้เรานั้นได้ไปละเมิดฮักกุลอาดัมของเขา เพราะฉะนั้นการดำรงไว้ซึ่งการถือศีลอดในแต่ละวันของเรานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง อิบาดัตไหนจะดีเท่าการถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนั้น ทุกๆวินาที ทุกๆการดำเนินไว้ซึ่งการถือศีลอดนั้นเราต้องสำรวมตน และการถือศีลอดนั้นเป็นการแสดงความภักดี เป็นฮักกุลลอฮ์ที่เรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่อาจให้ทักกุนอาดัมหรือมนุษย์ทั้งหลายนั้นได้เห็นว่าการปฏิบัติการถือศีลอดของเรานั้น เพียบพร้อมครบถ้วนสมบูรณ์ขนาดไหน เพราะฉะนั้นการที่เรา และท่านทั้งหลาย ที่จะดำรงไว้ในการถือศีลอดเนี่ยจึงมีความสำคัญ และการที่เรายังคงอยู่ในเดือนเดือนนี้ สิ่งที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เดือนนี้เราก็พยายามขอดุอาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เดือนเดือนนี้นั้นได้ประสบกับเรา เมื่อเดือนเดือนนี้ได้ประสบกับเราแล้วเราก็หมั่นขอดุอาว่าขอให้คืนไลลาตุลกอดัรนั้นประสบกับเราในเดือนนี้เช่นเดียวกัน และเมื่อพ้นช่วงเวลานั้น เราก็จะต้องขอดุอาอีกขั้นหนึ่งว่าขอให้รอมฎอนที่กำลังจะจากเราไปนั้น ให้ เราในปีถัดไปนั้นเราได้รับการเยือนของเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องกำหนดและวางเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรา และนอกจากการที่เราประพฤติและปฏิบัติอามานที่ดีแล้วเนี่ย เราทั้งหลายก็อย่าไปลืมว่าภาระหน้าที่ของการอบรมในฐานะผู้เป็นผู้นำของ ครอบครัวนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ท่านนั้นยังมีหน้าที่บนหน้าแผ่นดินนี้ด้วยการแนะนำตักเตือนทุกคนในครอบครัวของท่าน ทุกคนในชุมชนของท่าน เพื่อนฝูงของท่าน เพื่อให้เขาเหล่านั้นนั้นได้รักษาตัวให้อยู่ในกรอบของศาสนาอยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นไม่ว่าจะคนที่อยู่ใต้อาณัติการปกครองของเรา ผู้ที่อยู่เคียงข้างเราบรรดาภรรยาและลูกๆของเรา เราก็จะต้องหมั่นสั่งสอนและตักเตือนให้เขาเหล่านั้นนั้นได้อยู่ในกรอบของแห่งศาสนาของเรา การถือศีลอดนั้นเป็นการถือศีลอดในรุกลหนึ่งที่เป็นภาคบังคับในห้าประการ ของศาสนบัญญัติของเรา และเดือนเดือนนี้อย่างที่เคยนำเรียนว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และน่าขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้เรานั้นได้ปฏิบัติศาสนกิจให้ครบถ้วนทั้งสี่ประการเว้นอย่างเดียวเรื่องของการทำฮัจญ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นช่วงเวลาของเดือนเดือนนี้ทุกนาทีทุกวินาทีที่เราใช้ชีวิตทุกๆอย่างนั้นจะมี คุณงามความดี มีผลบุญทวีคูณ เพราะฉะนั้นการที่เรานั้นจะต้องเสาะแสวงหา จะต้องขมักเขม้นในการที่จะ รักษา อัสซิยามของเรา การถือศีลอดของเรา เพื่อให้ความบริสุทธิ์ใจ เพื่อให้แสดงถึงความยำเกรง ความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้นถ้าในอนาคตมีเวลานะครับ ในคราวถัดไปก็จะมานำเสนอในเรื่องของสิบคืนสุดท้าย และการค้นหาค้นคว้าเพื่อที่เรานั้นจะได้ประสบกับคืนไลลาตุลกอดร์ ซึ่งก็จะไม่กี่วันข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่ ช่วงเวลาสิบคืนสุดท้าย และเรานั้นก็จะ ค้นคว้าหา วันไลลาตุลกอดร์ และการประกอบคุณงามความดี ที่เรานั้นจะได้ประสบกับคืนเหล่านั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน